แล้วเขาไอ้เนี่ยค่ะเข้าเข้าชาร์จเราเราก็เลย คุยกับลูกสาวว่าเอ๊ะอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงกลางคืนเนี่ยเจ้าของเขากลับมา
อ่าแล้วโดนหรือเปล่าอ่าเราสันนิษฐานอย่างนั้น
อ่าสันนิษฐานไว้งั้น
ก็เลยใช้วิธีว่าเวลาจะขยับตอนคือลองดูก่อนว่าถ้าเขาไม่ได้มองอ่ะค่อยๆขยับโอเคเขาไม่เป็นไรแต่ถ้าเขาเห็นเราขยับปุ๊บอ่ะเขา
วิ่งเลยใส่เลยเหรอกัดใครกัดหมา
แม่
กัดแม่
ชาร์จหาแม่
แม่ไม่ค่อยสู้คนอื่นแล้วสู้
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
คือแม่คือทุกคนเนี่ยจะแบบป้องกันตัวจะมันจะทำอะไรเราหรือเราจะสู้มันเราเขาอะครับ limit limit ที่เราทำระดับหนึ่งเลยไหมหรือว่าเราแค่
ไม่รู้ตอนแรกเราก็ตีขาหน้าเพราะว่าคนที่เขาเอามาส่งว่าตีน้องได้บ้างก็ตี
แล้วคราวเนี้ยเวลาเรามือขยับมือไวๆครับด้วยเราก็ไม่รู้สภาพการเนอะจากที่ข้อมูลเล่ามาหมาโดนเจ้าของไม่ค่อยใส่ใจมีทำร้ายมีอะไรเงี้ยครับมันก็ฝังใจกับคนในแบดอยู่แล้วอ่ะคือไม่รู้สึกไว้ใจคนร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแล้วคราวเนี้ยพอพอเราลองไปฉกดูอ่ะเราก็ไม่แน่ใจว่าบรรทัดฐานของน้องเขาชื่ออะไรนะครับน้องหมา
อ่างเปา
อ่างเปาอ่ะ
ไม่ค่อยรู้ชื่อเลยนะตอนนี้
อันนี้คือเราเปลี่ยนชื่อไหม
เปลี่ยนชื่อ
อ๋อเราเปลี่ยนไม่น่ามันยังไม่จำไม่ได้
มันเปลี่ยนมา
นี่มาประมาณเดือนหนึ่งอ่ะ
ชื่อนี้ชื่อที่สาม
แต่เคยเคยเคยลองวิธีนี้ไหมครับเรียกอ่างเปาแล้วมูดเขาวิ่งมาก็ให้ขนมเก่งมากเคยไหม
มันไม่มาต้องกวักมือถ้าไม่เห็นว่ากวักมือเรียกจะมา
โอเคถ้ากวักมือไม่เป็นปัญหาเราก็บุกบักมือไปอ่างเปา
เกิดไปทำอะไรเขาหงุดหงิดอ่ะก็จะเอาและเตรียมจะแงะ
เขามานอนใกล้ๆแล้วดันออกไปแล้ว
ดีเลยครับเพราะว่าหมาจะกลัวมือคราวนี้เราจะจับขาโอบลูบหัวอะไรเงี้ยมันจะระแวงไปหมดมันว่าลูบหัวเงี้ยมันก็แบบพอมุดเราลูบผิดจังหวะคือมุมที่มันไม่เห็น ยกมือไม่ได้เลย
เอาแต่ใจ
จริงๆยกได้แต่ว่า
เนี่ย
วนวนวน
เป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาจะวน
วิ่งวนวิ่งวนวนวน
เห่าแบบ
ไม่มันมีพฤติการที่แม่บอกว่าบางทีเขานอนอยู่อยู่ดีก็สะดุ้งตื่นแล้วก็วิ่งเห่าหาวนๆในบ้านแต่ไม่ได้เห่าคนนะเห่าฟ้าเห่าลมวิ่งวนวน
ตัวเอง
แม่ก็เลยแบบเปิดประตูบ้านให้เขาอะประตู
ก็คือกัดแต่ว่าไม่ไม่ได้แบบลงเขี้ยวจนเป็นรู
เนี่ยอย่างของแม่ก็คือเขียวปัด
นี่ผมถามแม่อีกทีได้ไหมครับก่อนก่อนที่เลยรับมาเนี่ยทำไมเขาได้เปลี่ยนหลายบ้านอ่ะหมายถึงว่าก็มีคนลองลองรับไปเหรออ๋อไม่
คือคือเจ้าของแรกเนี่ย เหมือนว่าที่นั่นเขาบอกว่าเขาบอกว่า
เขาว่าอย่างนั้น
แล้วก็เขาว่างั้นว่าซ้อมมันอะไรเงี้ยแล้วนี้ก็เหมือนไม่ไหวมันจำไม่ได้ว่าแม่เขาแหละแล้วก็ไปให้เพื่อน
ไปเพื่อนแล้วเพื่อนก็
เพื่อนไม่อยากได้เพื่อนก็ไม่ค่อยสนใจ
เลี้ยงปล่อยๆตกน้ำบ้างอะไรบ้างที่บอก
แล้วไอ้คนเนี้ยเขาเห็น เหมือนคนที่เขารับอย่างเงี้ยเขาเห็นเขาก็เลยไปเอามา เราหน้าเดินบ้านแรก
อันก่อนที่พ่อจะเอามาเลี้ยงหรือว่าอาจจะรู้แม่ขยับเท้าอ่ะมันอาจจะเข้าใจว่าแม่กำลังจะไปเตะมันก็ได้นะ
ลงที่หนูไม่ได้เหมือนกันก็ไปเข้าแม่
นี่แหละเขาเรียกกระสอบทรายแต่หลายๆคนนะไม่ค่อยเชื่อผมผมบอกว่าอย่าไปตีหมาหรือไปดุหมาเพราะว่ามันจะมองคนที่แอบแอที่สุด
คือคือพวกลูกบอกว่าแม่จับตรงคอมันสิจับไอ้ที่ละคอไอ้นั่นแม่จับตรงคอแล้วก็เอื้อมไปจะไปจับมันก็
กัดเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเวลามันแพ้มันเขาว่ามันแพ้คืออาจจะแพ้ลูกๆมาแล้วสองคนมันจะไม่ยอมแพ้ใครอีกมันจะกลายเป็นป้องกันตัวหนักขึ้นครับสองสามเท่าสมมติคนแรกทำได้ปุ๊บมันรู้สึกว่าโอเคแพ้มุดคนนี้คนน้องทำมันอาจจะป้องเกิดคุณน้องสองที อ่าสองเท่าคราวนี้คุณแม่ก็โดนสามเท่า
ไม่ค่อยดึงปลอก
อันนี้เราเลี้ยงเลี้ยงขังกรงหรือมี space ไหมครับ
ไม่เคย
ไม่ปล่อยในบ้านนอนก็ในบ้าน
อิสระเลยเหรอ
อยู่กับคนเลยอะ
นอนก็นอนในบ้านอยู่คนตลอดอ่ะ
ปล่อยฟรีเลย
แรกๆกันนอนด้วยกันด้วยในห้องเดียวกันค่ะ
แต่พอเริ่มกัดแม่ก็เลยให้นอนข้างล่าง
พอเริ่มกัดแม่ก็เลยให้นอนในห้องครัวก็
เพราะ
กลัวกลางคืนมัน
ปิดประตูแต่เขาก็มีสเปซของเขา
เพราะเวลาแม่ขยับมันก็อาจจะโดนถูก
กลัวกลาง
ใช่กลัว
ไหม
กลัวกลางคืนมันหอนถ้าเกิดมันไปกัดเขาหลับอยู่
ว่าเดี๋ยวจะกัด
คือจริง
แม่มีน้ำให้มันอีกนิดนึงไหมดูมันตื่นเต้นมากมันดูเครียดมากลิ้นมันออกมาแบบแทบจะสุดโคนแล้วอะ
มีน้ำลาย
เรียกชื่อมันหน่อยอังเป้าแล้วก็ให้น้ำ
เอาเอากินน้ำลูก
อังเป้ากินน้ำเวลาทำอะไรกับมันนะครับตอนนี้เราจะทำสองอย่างนะหนึ่งคือจังหวะ leader walk คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการ control เขาสองการใช้ชีวิตคืออย่างนี้ครับทุกอย่างที่เขาจะเกิดขึ้นระหว่างอังเปากับเราเราต้อง control เขาซึ่งธรรมดาเนี่ยเวลาเรายื่นน้ำเนี่ยสุนัขมันกินอยู่แล้วถูกไหมครับแต่เราต้องการสร้างจังหวะให้เขาว่าทุกอย่างที่เขาเกิดขึ้นเนี่ยมันมีสิ่งดีๆเกิดจากเราอังเปากินน้ำเขาจะได้รักคน
ไว้ตรงไหนไว้ด้านบนนะ
ไว้ข้างบนไว้ข้างบนข้างบน
ถูกแล้วครับถูกแล้วถ้าใส่ถ้าใส่ถูกครับ
ยังไงมันก็อยู่ได้มัน
ห่วง ใช่ยังไงก็อยู่ได้อนุญาตคุณพ่อนะครับคุณพ่อลองลองเฉยๆนะเอาเท่าที่นี้ไหวเนาะหมายถึงว่าน้องหมาเนาะอังเปาอุ้มมาก่อนพ่อ
พ่ออุ้มมันเคยกัดพ่อเปล่า
เคยปะ
เคยโหกเหมือนกันแต่พ่อก็ไม่กลัว
นะแล้วก็พุ่งเข้าไปหาพ่อ
ไว้ฝั่งซ้าย
เอ่อ
มอง
ถ้า standby ถ้าเตรียมพร้อมนะเวลาเรียน
เชือก
leader walk นะครับเราจะ control เขาร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นคือคุณพ่อต้องทำให้เขารู้ว่าพ่อมีสิทธิ์เลือกบังคับเขาอยู่ซ้ายมือครับเพื่อบอกเขาว่าเขาไม่มีสิทธิ์เลือกอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้การหันนะครับถ้าเขาร่วมมือคุณพ่อเขาจะหันอย่างนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดห้า เจ็ดห้า ห้าสิบ นี่คือห้าสิบเพราะฉะนั้นคือพ่อหย่อนนิดนึงใช่คำว่าหย่อนก็คือให้สายมันถูกแล้วถูกแล้วแล้วอ่าเนี่ยดึงดึงพ่อดึงเข้าไปดึงดึงเข้าไปด้านข้างอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาพ่อดึงนะครับพ่ออย่าดึงกระตุกอย่างนี้ พ่ออาจจะต้องช่วยเขานิดนึงคือดึงต่ำนิดนึงแต่แต่เวลาดึงนะครับไม่ใช่ดึงกระตุกทันทีมุดเขาลอง เราต้องการชี้นำความสมองเขาว่าอย่าลอง
เขาหย่อนเชือกดีเดี๋ยวมันรัดคอ
ก็ดึงกลับมาอย่างเงี้ยพ่อดึงกลับไปดึงกลับไปดึงไปเลยดึงไปเลยเบาๆเบาๆใช่ใช่แล้วให้ยืนคู่กันพ่อโยนหน้าที่หรือ duty เขาเวลาพ่อไปเดินเล่นเนี่ยเขาต้องรู้ตัวว่าถ้าออกมาพ่อข้างนอกเขาต้องอยู่แค่ซ้ายมือ เราเขาจะได้ไม่ดึงไง อย่างเงี้ยอีกนิดนึงพ่อให้ยืนคู่กัน
ต่ำๆไง
อ่าถูกอะไรย่อนใช่ผมต้องการให้อยู่นี้ ออกมาข้างนอกเขาไม่มีสิทธิ์อยู่ตรงไหนก็ได้ไม่เอายืนคู่เราเท่านั้นครับให้เขาเกิดความเคยชินเขาจะได้มีสติอยู่กับเราคำสั่งน้อยมากแต่เราจะเข้มข้นมากเพราะทุกเรื่องเราจะ control เขาร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจะไม่มีสิทธิ์คิดเกินเราเขามีหน้าที่ว่าต้องคิดลิงก์กับเราลองดูครับพ่อก่อนเราเริ่มเราเอาจุดให้มันชัดเจนครับ
เป้าเป้า
อย่างที่ผมบอกเราจะเหนื่อยกันครั้งเดียว
เป้าเป้า
คือเหนื่อยตอนที่น้องหมายังเรียนรู้ไม่ได้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
โอเคแล้วหย่อน ถูกอ่าถูกครับพ่อถ้ามุดผมบอกพ่อถ้าเตรียมพร้อมคือแบบนี้ เราโยน duty และหน้าที่เขาคราวนี้เราจะดูหูนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขาผ่อนคลายเนี่ยจากหูอย่างเงี้ยมันจะอย่างนี้นะครับ
จะไปด้านข้าง
ใช่และส่วนเขายืนข้างๆแล้วเราไม่ต้องไปจับคราวนี้เราก็อย่างที่บอกครับพ่อมุดพ่อยืนคุยกับใครหรือพ่อยืนดูอะไรก็ตามเนี่ยแล้วน้องหมาเนี่ยอันนี้เนี่ยเดินเดินแล้วพ่อข้างๆถ้ามันหลบหลังเราก็ไม่เอาจุดเดียวคือยืนคู่กับเราไม่ให้เขาเลือกอยู่ข้างหน้าเอียงเอียงหลังไม่เอาแล้วก็หย่อน หย่อนพ่อหย่อนใช่ทุกครั้งที่เราดึงมาอยู่ซ้ายปุ๊บเราหย่อนทันทีเห็นไหมแล้วพอหย่อนหันทางไหนไม่ซีเรียสขอยืนคู่กัน นะครับ
ทางนี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไงเพราะว่าพ่อ control แล้วอ่าพ่อพ่อพ่อบอกเขาแล้วว่าพ่ออนุญาตแค่อยู่ตรงนี้ถ้าเขายอมให้พ่อเลือกที่เขาอยู่ตรงนี้แสดงว่าจริงๆแล้วพ่อชนะเขาในจังหวะแรกแล้ว อ่าส่วนการร่วมมือเนี่ยมันก็จะแบบเป็นทิศทางเฉยๆแต่ถ้ามุดพ่อฝึกไปเรื่อยๆทำจนเขาเคยชินหรือว่ายอมรับพ่อครับพ่อหันทางเนี้ยเดี๋ยวมันก็หันทางนี้ถ้าสมมติว่ามันอยู่ซ้ายแล้วมันเห็นน้องเขาขี่จักรยานแล้วมันไม่ขยับออกจากจุดนี่คือการเรียนรู้ผ่านคนครับ อ่าพ่อดึงกลับแล้วพ่อดึงกลับเลยดึงกลับเบาๆใช่เตือนเตือนเขาไว้ว่าอย่าลองลองพ่อก็ไม่ให้ไปแล้วก็หย่อนคราวนี้เห็นขาไหมครับ stack stack คือยืดอย่างนี้แสดงว่าประมาณว่าฉันอะอยากมากฉันจะเอาฉันมั่นใจ ใช่
จะออกตัว
ใช่แต่ถ้าให้ออกตัวแต่ถ้าพ่อยัง control อยู่ซ้ายมือไม่ล้ำหน้าพ่อยัง control จังหวะแรกอยู่ปล่อยมัน เราจะไม่ให้มันวิ่งนำเราไปแล้วเราเดินตามมัน มันหันทางไหนช่างมันแต่ถ้ามันยังอยู่ซ้ายมือถือว่าคุณพ่อยังชนะอยู่ ดึงกลับมาพ่อดึงกลับซ้ายดึงเบาๆดึงซ้ายแล้วหย่อนซ้าย ซ้ายซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้ายแล้วหย่อน
ต้องต่ำลงหน่อยไหม
ซ้ายพ่อซ้าย ซ้ายซ้ายเลยจากจุดซ้ายเท่านั้น จุดซ้ายซ้ายแล้วหย่อน
รู้แต่ว่ามันดึงยาก
แต่มันดึงยากใช่จังหวะมันดึงยากแต่ว่าแต่ว่าผมที่กำลังบอกให้คุณพ่อซ้ายก็คือพยายามจับจังหวะให้อยู่ซ้ายอีกนิดนึงครับจริงๆมันลังเลนะพ่อเพราะจริงๆมันเห็นเด็กขี่จักรยานแต่รอบนึงตัวแกไม่เป็นถือว่าแต่พออยู่ตรงนู้นปุ๊บสักพักหนึ่งไม่รู้เกิดอะไรขึ้น แรนดอมสุ่มดูเออเออเอออ่าแต่คราวนี้ถามว่ามันทำปล่อยมันแต่พ่อมีหน้าที่บอกมันว่าต่อไปนี้ ถ้าฉันไม่ได้ก็คือไม่ได้ ผมให้ความสำคัญกับจังหวะซ้ายมือถ้าเขายอมอยู่นิ่งๆผมถือว่าพ่อยังชนะอยู่เขาตัดไปทางไปตัดด้านขวา พ่อเอาเท้าหลบ อ่ะ นั่งหมอบจิ๊กซอว์คือลด defense รู้สึกผ่อนคลายรู้สึกสู้พ่อไม่ได้เพราะพ่อไม่ยอมเหมือนสมัยก่อนมีการเปลี่ยนแปลงไม่ยอมไม่ยอมจะเห็นว่าเมื่อกี้อ่างเปามีการนั่งหรือหมอบคือลด defense คือลดการป้องกันลงแต่นั่งทับเท้าคุณพ่อ พ่อเอาขาออก พ่อหย่อนครับ เพื่อบอกมันว่าต่อไปนี้แกเสีย balance แกทำตัวไม่ถูก ฉันก็ไม่ยอมจริงๆแต่พอพ่อจะเอาขาออกปุ๊บมันรีบลุกแทน โอเคไหมเราจะมองเป็นจิ๊กซอว์ A B C D A B C D ไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกันเรามองเป็นจุดๆว่ามันแสดงอะไรเราเห็นไม่เรียกชื่ออ่างเปาอ่างเปาไม่มีสิทธิ์โดนตัวเราว่าทำไมต้องขนาดนั้นเพราะกันเรื่องวิ่งเข้ามากัดมันไม่มีสิทธิ์โดนตัวเราเองการกัดวิ่งเข้ามากัดจะหายไปเองโดยธรรมชาติเหมือนกันที่มันเคยทำเห่ามอเตอร์ไซค์หรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่ถ้าพ่อ control ซ้ายได้แล้วมันปล่อยมอเตอร์ไซค์ผ่านไปไม่มี action ผมถือว่ามันกำลังเริ่มปรับตัว
ท่านี้ดี
เข่าครับไปเลยครับไปเลยเดินไปเลย นะครับไม่ล้ำหน้าไปเท้าอยู่ซ้ายมืออีกนิดครับพ่อแล้วก็รีบหย่อนถูก เดินออกจากจุด ดึงเราจะสอนให้เขาคิดที่สุดนะครับไม่ว่าน้องหมาจะเรียนรู้ผจญโลกมายังไงถ้าเราให้เขาเห็นภาพที่เขาตัดสินใจแทนเราไม่ได้เลยเขาจะนั่งหรือหมอบเองเห็นหูไหมครับ ลู่ ลู่มากลู่น้อยขึ้นอยู่กับความผ่อนคลายของเขาอย่างเงี้ยพ่อต้องดึงดึงแล้วหย่อนพยายามให้เขารู้สึกว่าอยู่กับพ่อเนี่ยเขาอยู่ได้จุดเดียวที่พ่ออนุญาตคือซ้ายมือไม่ล้ำหน้ายืนคู่กันมันลองพุ่งมันมีความเคยชินกับการพุ่งไม่รู้ระเบียบวินัยลองของปฏิเสธมันเอาจนกว่ามันจะรู้เลยว่าลองไปสิบครั้งพ่อไม่เคยปล่อยไปสักครั้งหนึ่งคราวนี้มันต้องบอกว่ามันไม่รู้สึกถึงความไว้ใจเรามันไม่ได้รู้สึกถึงความปลอดภัยครับน้องหมามันเลยเฝ้ามันเองแต่ว่าเราไม่ถอยไวแล้วเราก็ไม่ถอยเยอะเดี๋ยวมันจะมองว่าเรากลัวมันอีก อ่าตามกลางๆครับ
คือเราถอยเองได้ใช่ไหมคะเวลาเขาข่ม
ได้ครับ
เพราะว่าปกติถ้าเกิดเขาโดนตัวอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าเขาข่มแหละผมก็จะเอามือดันที่เมื่อเช้าโดนกัดเพราะเขาเอามือดัน
ผมไม่ดันถ้าถ้าเป็นผมอ่ะผมผมจะบอกว่าเราคนละชั้น
ไป
โดนตัวปุ๊บผมก็จะไม่คุยอะไรผมก็จะถอดออกให้ทำให้เขาอยู่ซ้ายมือพ่อนะคะดิวกันให้จบดิวกันให้เร็วเราจะรอนะครับรอเขานั่งหรือหมอบเมื่อกี้เขาแอบมองพ่ออย่างเงี้ยแสดงว่ามันเริ่มโดนปลดล็อกละการที่พ่อเดิน challenge สองทีพ่อหยุดอย่างนี้แล้วพ่อไม่ให้เขาขยับจริงๆแล้วครับการที่พ่อยืนอยู่ท่า standby นะ นั่งหมอบรถ defense เจ็ดห้าพ่อถอยขาเห็นปะนั่งละ ถ้ามันไม่รู้สึกของความปลอดภัย มันจะต้องยืนเฝ้าครับแต่ถ้ามันนั่ง แสดงว่ามันรู้สึกผ่อนคลายแล้วเห็นหูไหมครับหูลู่ แต่ว่าลู่มากลู่น้อยเป็นวิต่อวิถ้ายิ่งลู่ค้างนานๆนะครับลู่ค้างนานๆแสดงว่ามันผ่อนคลายระยะนานๆมันก็จะไม่ทำหน้าที่
จะไม่ คือตอนนี้คือเหมือนมันต้องดูแลตัวเอง
หูมันก็จะไปสบาย
ใช่มันที่มันดูดูแลตัวเองเพราะว่ามันไม่รู้สึกว่าเราแข็งแรงกว่ามัน มันก็ต้องดูแลตัวเองว่ามันปลอดภัยจริงไหมวะอ่าแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันยอมรับคนในครอบครัวครับมันก็จะไม่ทำเพราะมันรู้สึกว่ายังไงมันไม่ใช่แรงกิ้งที่สูงกว่า มันก็ไม่จำเป็นต้องเฝ้าแล้วคราวนี้ตัวมันนะพอมันเหมือนกับว่ามันมันผ่อนคลายนั้นระยะเวลานานๆหลายๆเหตุการณ์ครับตัวมันจะเริ่มมีความเคยชิน คราวนี้มันจะโดนปลดล็อกจริงๆสอนสุนัขครับสิ่งที่เราลองจริงคือความเคยชินจากสุนัขนะมันถึงจะเก่ง หยุดสวยๆนะครับพ่อแล้วหย่อนเก็บรายละเอียดดีๆครับปล่อยเธอเลย
ก็คือทำวนจนกว่าเราจะชนะ
เนี่ยอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าพ่อเรียกชมเสียงสูงเลยเก่งมากเป้าเก่งมากอ่าอ่าไปหาคุณแม่อ่านพักหนึ่งนาทีเห็นเขาเลียเท้าเลียวเพศนะครับอันนั้นคืออาการเครียดระหว่างฝึกนะผมเรียกเครียดในทางบวกแสดงว่าเขากำลังปรับตัวจังหวะหนึ่งเราต้องมีนะทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็ระหว่างเราอ่างเปาครับอ่างเปามันต้องรู้สึกว่าเราเป็นคนบังคับมัน permit อนุญาตมัน
แต่ปกติมันก็น่ารักแล้วแต่อารมณ์มันอารมณ์มันขึ้นลงสวิง
เอออยู่บ้าน ถ้าอารมณ์มันดีๆน่ารักอยู่เล่นเออ
ถ้างั้นก็ต้องประคองให้มันน่ารักทั้งวันครับมันจะได้ชินตรงนี้เลยอ่ะแม่มายืนตรงนี้เลยครับมาแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มฝึกเลยอ่ะ
เปล่าเปล่าลูก
ไม่มีปัญหาครับ
ไม่ไม่ถ้าไม่กัด
เพราะว่า
อ่าหย่อนหย่อน
ปล่อยหย่อน
น่าจะหย่อนถ้าดึง
หย่อนหย่อน ดึง
ดึงดึง
เลข
ไม่ต้องแบบไม่ต้องรีบมากครับแค่เรากำลังบอกเขาว่าถ้าไปแม่ไม่ยอมไปแม่ค่อยๆดึงกลับมาได้
เออบอลมัน
อันนี้ถือว่าหย่อนแล้วครับแม่อ่า
เออถือว่า ไอ้ไอ้ก็ค่อยดึง
มันไม่เป็นไรหรอก
ค่อยๆดึง
ดึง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 
มันดื้อกับแม่
ไม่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 
ดื้อกับแม่สุดเออ
เขาเขาลอง
เออดึง
challenge ดู
เออมันไม่ฟังแม่
เออลองดู
มันมันมันไม่ใช่ว่ามันไม่รู้เห็นไหม
เมื่อกี้มันมองแล้วเปลี่ยน
eye contact คราวนี้ปล่อยเขาลองไปแม่เขายิ่งลองบ่อยและแม่แก้ไขได้บ่อยเป็นโอกาสของคุณแม่ที่จะปรับความเข้าใจกับมันแม่ต้องเริ่มเดินกลับหลังหันเลยครับเดี๋ยวมดอันเนี้ยมุดมันเห็นปุ่มปุ๊บแม่ก็ดึงกลับไปเลยตามเส้นครับแม่เส้นขวาเส้นขวาว่า เราสื่อสารกับเขายังไงครับการปรับพฤติกรรมเปิดใจนะเพราะว่าระหว่างเช้าเย็นเนี่ยทำคนละหนึ่งครั้ง
โอเค
นั่งพอพอนั่งปุ๊บก็เอาออก
หนึ่งสองยังอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
ได้ได้ได้
ได้ครับ
แม่ดึง
หันหลังได้นะแต่ขออยู่ในตำแหน่งยืนคู่กัน
คือหันด้านไหนไม่เป็นไร
ขอ
ใช่ครับ
ถ่ายรูป
ตำแหน่งยืนอยู่ตรงนี้พอ
ใช่ครับยืนคู่กับเราใช้ได้ครับนั่งหมอบรถ defense เกาตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าเรียกชื่อชม
แม่ชม
เป้า
เก่งมาก
เก่งมากลูก
อ่ะเดินไปหาคุณพ่อที่ผมบอกระหว่างทำมีอาการเกาตัวเลียเท้าเลียอวัยวะเพศคืออาการเครียดผมเรียกเครียดในทางบวก
ดูมันเดินมา
แสดงว่าโดนจุดแม่ดึงเลยจึงมาเลยไม่เดี๋ยวคุณลูกๆอ่ะต้องเดินแล้วเฟิร์นกำลังหันแล้วเดินเลยครับไปเลยเอาพาไปเดินเล่นอ่ะเขาจะไม่ดึง เดินไหมอย่าหยุดอย่าหยุด แต่ให้อยู่ซ้ายเสมอแล้วอยู่สวยๆไม่ล้ำหน้าไปเท้าอยู่ซ้ายมือหยอด เจ็ดห้าไม่มีปัญหาถ้าอยู่คู่กับเราหันทางไหนไม่ซีเรียสนะครับนั่งหมอบรถ defense ไหนเกาตัวอีกแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าเฟิร์นเรียกสูงๆเห็นไหมเห็นความฉลาดมันไหมมันเริ่มรู้แล้วว่ามันต้องอยู่ซ้ายมันก็พยายามปรับตัวหาทางรอดครับอ๋ออยู่ซ้ายไม่ไม่อึดอัดอยู่ซ้ายแล้วดีนำเขาเรื่อยๆตรงนี้นะครับสวยๆนะไม่ล้ำหน้าไปเท้าอยู่ซ้ายมือนะ
อังเปาเก่งมาก
สวย
แต่ได้ยินเสียง
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สอง สามสี่ห้า เรียกชื่อไปเลยเห็นไหมเกาตัวตลอดเวลาที่มันยอมแพ้มันจะไม่มีคำว่าบังเอิญนะลูบได้เรียกชื่อก่อนอังเป้า
เปา
ใช่แล้วเวลาลูบเสร็จปุ๊บเราจะดูหูอีกครับถ้าสมมุติว่าเขา sincere จริงๆลูบปุ๊บหูมันต้องลูบ แต่ถ้าเขาไม่ sincere เนี่ยหรือเขายอมให้เราลูบนิ่งๆอ่ะหูมันจะไม่กระดิก ลองลูบที
อังเปา
เห็นหูไหม อ่าหูจะมี reaction บางตัวนะครับเจ้าของก็บอกลูบได้นะแต่ลูบปุ๊บหูท่าเดิมแสดงว่าตัวมันให้เลือกให้เราลูบ ปุ๊บดึงกลับมาครับดึงกลับมาเบาๆหนึ่งส่วนสี่สมมติสมมติมันผิดระบบและสมมติว่าน้องเฟิร์นไอ้น้องเฟิร์สเป็นคนจับน้องเฟิร์สต้องให้จับมันอยู่ซ้ายมือถูก เพื่อให้สัญญสัญลักษณ์หรือ symbol มันมีว่าถ้าแกทำผิดแกจะโดนกลับมาเข้าระบบ ต่อให้เราอยู่ในท่านั่งนะครับคนจับสายจูงพามาคราวนี้เราจะเห็นอะไรนั่งรถ defense เห็นไหม นั่งมากขึ้นเกิดจากอะไรฝึกเนี่ยแหละครับ เป็นภาพจำว่าอ๋อถ้าฉันไม่อยากให้ใครยุ่งนะฉันต้องยอมและทำตัวดีๆ เราจะสอนให้เขาคิดให้มากที่สุดครับอ่านี่อันนี้อันนี้ยามคนเดิมนะลองดูว่าพุ่งไหม
ยังจะจะเอาจะเอา
คนเดิมด้วยนะคนเดิมเป็นคนตะกี้นะที่เข้ามาเห็นไหมแต่ถ้าเขายังอยู่ซ้ายมือจังหวะหนึ่งที่เราเลือก ต่อให้ไม่นั่งแต่ไม่มีอาการผมถือว่าน้องเฟิร์ส control สถานการณ์ณปัจจุบันได้ตอนนี้นะ